สวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องในเขตกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณพี่ปุ๊กด้วยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณพี่ปุ๊กครับที่ให้ใช้สถานที่ครับสตูดิโอวันนะครับ
ด้วยความที่บุคลากรของพรรคเพื่อไทยนะคะ ส่วนใหญ่เป็นสสกัน แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกรรมาธิการอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรช่วยหาเสียงการเลือกตั้งท้องถิ่นได้ ซึ่งการเลือกตั้งผู้ว่ากับการเลือกตั้งสกเนี่ยเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่น ดังนั้นค่ะเราก็เลยมีบุคลากรอันจำกัด แต่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ บุคลากรอันจำกัดที่เรามีนั้นล้วนแต่มีคุณภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอพรหมินทร์ เลิศสุริยเดชนะคะ ที่เป็นคนคิดนโยบายต่างๆ เหล่านี้ขึ้นมา รวมถึงพี่วิชาคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเป็นผู้สมัครสกให้กับพี่น้องชาววังทองหลางนะคะ รวมถึงยังมีบุคคลอื่นๆ อีกมากมายไม่ว่าจะเป็นกันหนักหน่อยค่ะพี่บูก็เลยต้องไปจัดรายการไปออกทีวีอยู่นะคะ วันนี้ก็เลยมาพบปะพี่น้องชาววังทองหลางไม่ได้ก็เป็นเดียที่หม่อมอิงแล้วก็เป็นพี่วิชาญมาแทนนะคะ ในลำดับแรกค่ะ เดี๋ยวเดียขออนุญาตนะคะ ให้พี่วิชาญค่ะ ได้กล่าวถึงภาพรวมนะคะของการเลือกตั้งสกในครั้งนี้แล้วก็
ครับ เป็นไงครับวันนี้อากาศเย็นสบายนะฮะ2 วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้หิมะตกนะฮะ ดูท่าทางนะฮะขออนุญาตยืนนะครับเพราะว่า วันนี้มาอยู่ที่นะครับคอนโดในส่วนของสตูดิโอวันนะครับ ซึ่ง ผมจริงๆเป็นคนลาดพร้าวด้วยนะ ผมอยู่ลาดพร้าว 93 ปากซอยเลย แล้วเลยไปนิดเดียวฮะแล้วก็แต่ก่อนเนี่ย ตรงอิมพีเรียลเนี่ย ผมค้าไม้อยู่ นะทำโรงไม้ขายอยู่นะแต่ผมไม่ใช่เจ้าของที่อิมพีเรียลนะ เพราะคนที่เจ้าของที่เดิมเนี่ยเขาเป็นอิสลามเราเช่าที่เขาอยู่ ตอนสมัยปี 2512 นะฮะแล้วก็ ย้ายกลับเข้าไปอยู่มินเพราะเป็นคนมินนะฮะ ก็เรียนว่าที่นี่น่าอยู่นะครับเป็นคอนโดที่น่าอยู่แล้วก็อากาศเย็นนี่ต่างๆไฟอุโมงค์ไฟ สมัยท่านสุขุมพันธ์อุโมงค์ไฟ30 ล้าน40 ล้าน มีอยู่นิดนึงเห็นไหมครับ นี่คือการตรวจสอบของสกแต่สกที่มาจากการแต่งตั้งหลังจากปฏิวัติเนี่ย ท่านเคยเห็นหน้าเขาไหมครับเคยเห็นไหม30 กว่าคนท่านเคยเห็นหน้าไหมบางคนเป็นนายทหารบางคนเป็นข้าราชการบางคนเป็น ผู้ข้าราชการที่เกษียณอายุแล้วบางคนยังอยู่ใน ระบบราชการบางคนเป็นถึงปลัดกระทรวงมหาดไทย นะครับ รวมความแล้วเราไม่เห็นหน้าเขาแต่เขาทำหน้าที่แทนเรา แล้วเราจะยื่นจะคุยกันไงฮะในเมื่อความเดือดร้อนยังอยู่กับเรา เพราะฉะนั้นในสองส่วนเนี่ยเราก็เลยมองความสำคัญว่าผู้ว่ากับสกเนี่ยมีความสำคัญเท่ากัน เพราะสุดท้ายก็ต้องไปสั่งข้าราชการให้ทำงานตามที่ตัวเองผ่านจากสภา เพราะฉะนั้นเรากลับมาตรงนี้ครับเมื่อกี้คุณเดียบอกว่าแล้วทำไมเราไม่ส่งผู้ว่าล่ะในเมื่อมีความสำคัญ ผมเรียนว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยส่งทุกครั้งตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนแต่เราเกือบได้ทุกครั้ง เกือบได้นะฮะ ไม่ใช่เกือบตกนะเกือบได้ก็คือไม่ได้ เราส่งคนต่างๆลงไปลงสมัครแพ้7 เข็ม2 เข็มยังไม่รู้สึก เห็นไหมครับ จนกระทั่งจะต้องไปเอา วัคซีนตัวอื่นเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้เลือกฉีดได้หมดเลย ตอนนี้เนี่ยมีรายงานว่าวัคซีนบางตัวนะครับ หมดอายุครับ เพราะไม่มีคนมาฉีด นี่เสียดายไหมครับตอนนั้นหาซื้อไม่มีแต่ตอนนี้เนี่ยสั่งมาเยอะเกิน
ซึ่งนโยบายต่างๆนะคะ ไม่ใช่ว่าทีมนโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยอยู่ดีๆก็คิดขึ้นมา ไม่ใช่นะคะ เราใช้การลงพื้นที่ของผู้สมัครสกแต่เดิมที่ตอนนั้นยังเป็นว่าที่อยู่เนี่ยช่วงทั้งก่อนโควิด จนกระทั่งเกิดสถานการณ์ระบาดนะคะของโควิดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเรามานั่งระดมสมองมามีการหารือ
มีสิทธิ์เท่ากัน ในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้นะครับ ผมว่าเป็นก้าวสำคัญที่พวกเราจะได้สิทธิ์ให้กับตัวเองในการเลือกเส้นทางชีวิต ที่หลังจากเราไม่ได้เลือกสกมากี่ปีครับ 12 ปีครับ นะครับ แล้วท่านไม่ได้เลือกผู้ว่ามา เท่าไหร่ครับขออนุญาต ผู้ว่าก็ พอกันเนาะ 8 ปีนะครับ ที่ผู้ว่าเราไม่ได้เลือก เพราะฉะนั้นวันที่ 22 เป็นวันที่เราจะเลือกชะตาชีวิตคันนี้จะพูดต่อไป อันที่ 2 เราเลือกคนที่ ใกล้ชิดประชาชน อันนี้เป็นคุณสมบัติสำคัญ ข้อพิสูจน์คุณอนุรักษ์เบอร์ 9 ของเรานี่นะครับ ได้พิสูจน์มาจนกระทั่งตะกี้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องโควิด ท่านจะทราบตลอด 2 ปีที่ผ่านมาปรบมือให้ท่านอนุรักษ์แล้วเป็นสินค้า แน่นอนที่สุดต้องไปเพิ่มความรู้ในการออกแบบจัดผลิตภัณฑ์ หรือไปวางตลาดขายออนไลน์ โรงเรียนที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่ก็จะเป็นตัวที่เสริมให้ เพราะฉะนั้นเราเชื่อ ว่าทุกชุมชนมีศักยภาพค้นหาเรื่องเหล่านี้เรามานะครับ บางแห่งมีสตรีทฟู้ดคือร้านอาหารที่อร่อย อันนั้นเขาก็ทำได้ ของเรามีอะไรดีช่วยกันคิดแล้วช่วยกันออกแบบนะครับ 3 เรื่องเลยนะครับ เรื่องที่เผลอๆเราจ้างรปภ.เพิ่มขึ้นหรือเก็บขยะเพิ่มขึ้นทาสีใหม่ให้สวยขึ้นได้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เราให้สิทธิ์กลับคืนมา อันนี้เป็นประชาธิปไตยจริงๆ แทนที่จะให้ข้าราชการใหญ่ เราให้พวกท่านเป็นใหญ่ แล้วเป็นส่วนใหญ่ เราเป็นเสียงส่วนใหญ่ เราถึงจะสามารถนำนโยบายเหล่านี้ให้เป็นจริงได้ ที่จริงผม แม้ว่าอยากบอกเลย ก่อนจะออกนโยบายพวกนี้ ผมก็ปรึกษากับ ผู้ว่าที่ทำท่าจะได้ เขาชอบใจเหมือนกันครับ เขาเรียกผมพี่ เพราะผมอายุมากแล้ว พี่ไอ้นี่ดีด้วยเอาเลยเดี๋ยวผมเอาด้วย บอกใบ้ <laughs> นะครับเพราะนั้นเนี่ย แม้เราจะไม่ส่งสผู้ว่าแต่เรามีสกไปช่วยผลักดัน แล้วเราไม่ใช่มาผลักดันด้วยปากแต่เราผลักดันด้วยหัวใจนอกจากนี้ เดี๋ยวเลือกตั้งทั่วประเทศเรามีสสของเราไปผลักดันระดับประเทศอีกชั้นหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้นโยบายแบบนี้เราเป็นพรรคเดียวที่เสนอนโยบายให้กับสก นี่แค่5นโยบายเรื่องอื่นนี่นะครับเราไม่อยากให้มีคำว่าน้ำรอระบายนั่นเป็นคำแก้ตัวก็มึงน้ำท่วมอ่ะ น้ำรอระบายก็ไม่ต้องรอระบายนะครับเพราะที่จริงนี่เล่าเป็นเกร็ด ผมเองอดีตเลขาธิการนายกของนายกทักษิณ2 รอบเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีพลังงาน แต่ว่าหลังรัฐประหารนี่ผมวางมือนะครับแต่ว่ามันทุกมาแบบนี้เนี่ยทนไม่ไหวนะครับก็ต้องออกมาหาพวกท่านเหมือนกัน อายุมากแล้วไม่เจียมตัว <laughs> เมื่อสมัยก่อนตอนที่เราดูงบของทั้งประเทศกทมนี้นะครับมีงบลอกขุดลอกหนองบึง 7,000 ล้านที่เดือนเมษายังไม่ใช้เลย ท่านเห็นนะ 2-3 วันนี้ฝนตกแล้ว ถ้าคุณไม่ใช้ตอนนี้แล้วมันจะไปลอกตอนไหนตอนที่น้ำท่วมคุณก็ลอกไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่จะลอกมันต้องลอกก่อนน้ำท่วมเพราะฉะนั้นอันนี้
ในวังทองหลางหมดเลยไหมคะหรือว่า มีเขตติดกัน ลาดไม่มีเลยเนาะ ค่ะแล้วได้เห็นน้องอนุรักษ์บ่อยไหมคะ มาทดสอบคะแนน <laughs> คือ ใช่ไหมคะ ก็ ที่บอกว่าเห็นบ่อยไหมคือคนที่จะมาอาสาอยู่ติดพื้นที่ เป็นสมาชิกสภากรุงเทพได้เนี่ยคือคนที่อยู่ในครอบครัวของพี่ๆทุกคน นะคะสก.มีหน้าที่ เป็นพี่เป็นน้องนะคะเป็นลูกเป็นหลานของพี่ๆทุกคนที่นี่ปริญญาโทอยู่ ยังไม่จบก็เลยไม่ได้มีโอกาสไปสัมผัสแต่เมื่อกลับมานะคะเรียนด็อกเตอร์กลับมาเสร็จ เราได้ฟังนะคะก็เรียกว่าอะไร จิตวิญญาณของผู้นำที่ พี่น้องคะคนที่เขามาขายนโยบายแล้วใจไม่ได้มองตาพี่น้องก็บอกได้ว่าเขาโกหกหรือเขาพูดจริงจริงไหมคะ จริงไหมคะคุณลุงว่าไหมคะ ค่ะแต่ คุณลุงคุณป้า พี่ป้าและอาในที่นี้พี่ๆน้องๆรู้แล้วว่าไทยรักไทยเราคิดจริงทำจริง เราลงมาฟังจริง ท่านผู้ใหญ่นะคะท่านติดงานอะไรไม่สำคัญเราต้องไก่ไข่หรือไก่พันเนื้อเลี้ยงไปแล้วพอไข่ออกมาจะเอา ทำการตลาดยังไงจะทำออนไลน์หรือจะส่งไปยังซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะทำยังไง packaging จะสวยงามเหล่านี้เป็นต้นโรงเรียนกทมทั้งหมดนะคะเราจะเปลี่ยนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของครอบครัว รวมทั้งมือถือที่เมื่อกี้ มองไปทุกท่านมีหมดเลยเนอะ <laughs> มีใครไม่มีมือถือบ้างคะยกมือ ก็นั่นก็เป็นความประสงค์ที่เราอยากจะทำให้การเรียนรู้จากวันนี้ไปเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต แล้วเรียนไม่พอค่ะ ต้องสร้างรายได้ให้กับ ครอบครัวทุกคนทุกครัวเรือนด้วย แล้วก็เด็กๆเองนะคะ เรียนม.ต้นม.ปลาย ถ้าเขาเรียนรู้วิธีการเขียน coding เขียนโปรแกรมได้ เขาก็สามารถที่จะสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาได้ สมัครเข้าไปทาง ออนไลน์นะคะ แล้วก็ สามารถหาเงิน ช่วยครอบครัวได้ด้วยนะคะ ก็ท่านผู้ใหญ่ในพรรคก็คงพูดมาลำดับหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ก็ แค่อยากมาบอกว่า อ้อเองนะคะ หน้าไทยก็เป็นฟันเฟืองเล็กๆ คนหนึ่งในพรรคตั้งแต่เป็นไทยรักไทย พลังประชาชนจนวันนี้เพื่อไทยนะคะ เราคิดว่า สิ่งที่มันยังอยู่ในหัวใจ ของหน้าไทยตลอดเนี่ยนะคะ ชื่อก็บอก ก็ไทยรักไทยพลังประชาชนและเพื่อไทยนี่แหละค่ะ แล้วรู้ว่า เพื่อไทยจนมาถึงวันนี้ เรามาถึงวันนี้ได้ก็เพราะ เรามีทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้อยู่ในหัวใจของเรานะคะ คุณอาเชื่อไหมคะว่าคุณอนุรักษ์ จะสามารถเป็นสกที่ดีได้ ใช่ค่ะทุกท่านเชื่อมั่นนะคะ ทุกท่านเชื่อมั่นนะคะ วันนี้ พวกเราณที่นี้ผู้ใหญ่ในพรรคทุกคนมาเพื่อยืนยันค่ะว่า ผู้สมัครทั้ง 50 คน
รายได้นะคะ แล้วก็ขยายโอกาสรวมถึงกระจายความมั่งคั่งให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งความมั่งคั่งในที่นี้ค่ะไม่ได้หมายแต่เงินในกระเป๋า แต่นั่นหมายถึงการมีสุขภาพที่ดี แล้วก็การมีความรู้นั่นก็คือการศึกษาค่ะ เราจะส่งเสริมทุกอย่างในทุกมิตินะคะ ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับนโยบายต่างๆ ทั้ง 5 ด้านบ้างคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง 50 เขต 50 โรงพยาบาลนะคะ 50 เขต 50 ซอฟต์พาวเวอร์นะคะ รวมถึงการเดินทางค่ะ ที่เมื่อกี้การเดินทาง 30 บาทถึงที่หมายนะคะ แล้วก็มีกองทุนพัฒนาชุมชน ชุมชนละ 200,000 บาทต่อปีนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกอันนึงนะ ที่โรงเรียนแล้วก็เสริมสร้างความรู้ของเราได้ให้เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตเลยนะคะ ไม่ว่าคือไม่ต้องอายว่าตัวเองจะอายุเท่าไหร่ บางคนบอกว่าโอ๊ยอายุ 40 มีความสงสัยมีอะไรอยากจะซักถามคุณหมอพรหมินทร์ถามพี่วิชาญรวมถึงดร.อ้อมไหมคะ มีไหมเอ่ยไม่มีเข้าใจกันหมดแล้วเลยเหรอคะ
พี่ปุ๊กครับขออนุญาตพี่ปุ๊กสักหนึ่งคำถามได้ไหมครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับ กองทุนพัฒนาชุมชนเลยครับ
อ๋อ
ขอแนะนำพี่ปุ๊กเป็นประธานนิติ
อ๋อไม่ใช่ประธานเป็นผู้จัดการนิติค่ะ
เอาเป็นผู้จัดการเป็นผู้จัดการผู้จัดการ
อ๋อก็ ปุ๊กเป็น ผู้จัดการก็เป็นทางโครงการเจ้าของที่โครงการที่เจ้าของโครงการนะคะคือบริษัทคาซาวดีจำกัด ก็ก่อตั้งมาก็หลายสิบปีแล้ว แล้วก็พอคุณอนุรักษ์เข้ามาก็
นิมิตหมายที่ดีของอนุรักษ์ด้วยเบอร์9เพื่อไทยนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้ว ผมทำงานในพื้นที่มานานครับ1 ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ย ผมทำงานมาแทบไม่ได้หยุดเลยครับ แล้วก็มันเป็นความ ประมาทหรือว่าความโชคร้ายของผมไม่รู้ซึ่งผมสูญเสียคุณพ่อนะครับ ซึ่งทุกคนพูดไป แล้วก็เมื่อกี้อย่างที่บอกคุณหมอว่า ผมเองเนี่ยนำแจ้งคุณหมอว่าผมเองเนี่ยนำเชื้อไปติดที่บ้าน เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลย ผมออกมาทำงานทุกๆวัน คำว่าทุกๆวันของผมเนี่ยผมไม่เคยกลัวเลย ปัญหาไม่ว่ามันจะเป็นโควิด ผมใส่แมสใส่ถุงมือ ล้างไม้ล้างมือตลอด แต่ว่า มันก็มีโอกาสติดเพราะเราลงพื้นที่เยอะมากๆครับ คนอื่นไม่กล้าเข้าไปในช่วงเดลต้าผมแจ้งเลยนะครับ เฉพาะกู้ภัยกับมีทีมงานน้องๆของผมเท่านั้น สมัยเป็นเดลต้าเนี่ยใครเป็นโควิดพี่ปุ๊กรู้ดี ใครเป็นโควิดเนี่ยจะให้ใครมาฉีดพ่นเนี่ยไม่มีทางเลย ไม่มีใครกล้าเข้า ผมถามกล้าไหมกล้า แต่ว่าเรามีวิธีการป้องกันที่ดี ผมต้องขอบคุณพี่พิชาญด้วย ซึ่งท่านมีคลินิก ท่านบอกว่าวิธีการที่จะเข้าไปในห้องผู้ป่วยติดเชื้อต้องทำอย่างไร ต้องผมเสีย PPE ผมเข้าไป1ครั้ง ผมเสียชุด PPE 1ชุด ณ ตอนนั้นชุดหนึ่งเนี่ย350ถึง400 บาท วันหนึ่งเนี่ยผมใช้เป็น10ชุด เพราะผมเข้าแล้วผมต้องทิ้งเลย อันนี้ยังไม่รวมน้ำยาซึ่ง เยอะมาก แต่ผมรู้สึกว่า ผมดีใจ ที่ผมเนี่ย ได้เข้าไปช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากณวันนั้นณเวลานั้น ผมรู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็วันที่ผมสูญเสียคุณพ่อ ผมไม่สามารถ ไปทำอะไรกับท่านได้เลย เพราะผมก็กักตัวเหมือนกันณชั่วโมงนั้น วันที่ผมออกมาผมนั่งคิดว่าผมจะทำต่อไหม แต่ว่ามันมีเสียงสิ่งหนึ่งที่ คุณพ่อผมเนี่ยอยากให้ผมเล่น อยากให้ผมลงมาดูแล เพราะว่าผมเป็นประธานหมู่บ้านมา10 กว่าปี ผมก็ดูแลชาวบ้านผมมาตลอด จนคุณพ่อผมเสีย ผมก็ พยายามครับ พยายามที่จะทำงานต่อไป แล้วก็ ผมต้องขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ คือส่วนตัวผมเนี่ยผมตั้งใจทำงาน แล้วผมก็มีทีมงานที่น้องๆที่น่ารักมาก ที่กล้าที่จะเข้าไปผจญภัยกับผม จนวันนี้ทีมงานผมติดโควิดทุกคน บางคนติด2รอบ บางคนติด3รอบ ผมนำยาไปให้ผู้ป่วย ซึ่งไม่มีใครดูแลณเวลานั้น เขาต้องย้ายไปอยู่สนามหญ้า อยู่ในเต็นท์ผมเอายาไปให้ เอาข้าวไปให้ เอาน้ำไปให้ อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมดีใจมากๆ
วังทองหลางนะคะขอบคุณค่ะ
ผมขอเวลา